เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง กระแสการเปิดภาพ fitting แรกละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์พระนางกลัฟเจนนี่กระหน่ำมากๆเลยค่ะ เรียกว่าระดับโลกเลย งั้นเราไปขยี้กันค่ะ และห้ามพลาดตอนท้าย เปิดภาพนักเรียนหน้าห้องคนใหม่ด้วยค่ะ รูปแรกสะเทือนทั้งโซเชียลค่ะ กับการเปิดภาพ fitting แรกละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์ พระเอกน้องใหม่กลัฟกับนางเอกเจนนี่ ของผู้จัดไก่วรายุฑเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะสร้างปรากฏการณ์ #first look you are my makeup หมายถึงลุคแรกละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์ ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษคือ you are my makeup artist ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งประเทศไทย รวมทั้งมาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ และติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในอีกหลายประเทศ ยิ่งกว่านั้นค่ะ คือติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ 3 ของโลก จากแฟนๆ ที่โพสต์ภาพพร้อมความรู้สึกที่ได้เห็นภาพ fitting ของกลัฟเจนนี่ โดยต่างบอกว่าตื่นเต้นดีใจที่จะได้เห็นภาพ fitting เคมีดีงามมาก และอยากดูละครแล้ว รวมทั้งเป็นกำลังใจให้กลัฟและเจนนี่ค่ะ งานนี้หนุ่มกลัฟเองเลยฝากเรื่องนี้ต้องขยี้มาขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การตอบรับอย่างดี แหมน่ารักจริงๆพ่อคุณ
ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ที่ให้การตอบรับละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ที่เป็นละครเรื่องแรกของผม ก็เห็นที่จากการปล่อยภาพ fitting ไปขึ้นเทรนด์ทวิตขึ้นเทรนด์โลกเลยครับผมก็ขึ้นเทรนด์ที่ 1 ในหลาย ๆ ประเทศด้วยผมเองก็ตกใจมากๆ ที่พี่ๆทุกคนให้การสนับสนุนกันแบบโอ้โหดีมากๆ support กันมาตลอดเลยครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ ติดตามละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ด้วยนะครับผม
ยังไม่หมดค่ะ วันนี้ยังขอมาขยี้นักเรียนหน้าห้องคนใหม่ หนุ่มกลัฟที่ถูกติวเข้ม จับมาทำความเข้าใจกับบทแบบตัวต่อตัว ทุ่มเทสุดๆไปเลยค่ะ
แจนเหรอครับ
ถูก แล้วเจเจรัญญาก็ยืนอยู่
นี่คือป ฏิยา
เออ
มีเจเจ
เออ
ครับ
นี่แค่ fitting เท่านั้นนะคะ อยากรู้เลยค่ะ ว่าถ้าเปิดกล้องและออกอากาศจะขนาดไหน แถมผู้จัดไก่ยังบอกว่ามีเซอร์ไพรส์และฉากที่ไม่น่าจะเคยเห็นในละครเรื่องไหนมาก่อนด้วย อุ๊บ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง